ครับ อ่ามาจบกันต่อนะฮะ อันนี้คือเราตัดแต่งกิ่งเรียบร้อยอันนี้ เป็นต้น กระดังงานะครับในพื้นที่ นะมาดูหลังบ้าน เยี่ยมชมหลังบ้าน นี่ อันนี้คือการแต่งกิ่งของมะกอกนะครับต้นมะกอกอันนี้แบบนี้เราใช้สูตรหนึ่งก่อน นี่อันนี้มาดูนะครับมาดู วันนี้วันที่สิบ สิบสามนะสิบสาม อ่าสิบสามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อย หกสิบนะครับ อันนี้เป็นต้นมะยงชิดนะครับหรือมะปรางหวาน มะปรางหวานอันนี้เราเห็นชุ่มๆอย่างนี้ใช้ไปแล้วนะครับนุชฟลายสูตรอย่างนี้นะครับใช้ นุชฟลายสูตรสองกับตัวเคียร่า เพื่อต้องการให้มันติดตาดอกนี่นะครับในเริ่มแล้วเนี่ยเห็นไหมฮะ นี่ครับให้มันติดตาดอก เนี่ยให้มันติดตาดอกนี่กำลังเป็นปุ่มอย่างเงี้ยฮะ อ่าอย่างเงี้ย ให้ใช้สูตรสองกับตัวเคียร่า ก่อนนะครับ นี่ อ่าอันนี้เป็นกล้วยหอม แบบนี้ให้บำรุงนะครับบำรุงด้วยสูตรหนึ่งสูตรสองและตัวเคล่าเลย นะครับอันนี้ อันนี้ถ้ามันออกผลมาแล้วเนี่ยเราต้องบำรุงผลเพราะว่าสูตรหนึ่งเนี่ยช่วยการขยายเพราะขยายเซลล์ขยายลูกให้มันใหญ่นะครับ แล้วก็สูตรสองสร้างเนื้อเยื่ออันนี้เป็นกล้วยนะครับอันนี้ต้องใช้สูตรหนึ่งสูตรสองและตัวเคล่านี่สามตัว